ครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม RACHELKUNG นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรม ออมสินหมูอู๊ดนะครับ วิธีที่จะ ทำภารกิจทำ กิจกรรมนี้นะครับก็คือต้องไปเติมออเดอร์ที่ มังกรช้างแล้วก็วาฬใช่ไหมล่ะครับ แล้วเราก็เก็บรูบี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค เราก็จะมา บอกรายละเอียดกันเลยนะครับผม ดุนี้ได้150รูบี้นะ ใช่ไหม มันได้ อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ลึกเท่าไหร่นะครับแต่ ผมเพิ่งเข้ามาแล้วมาเห็นนะครับผม ว่า139 บาทนะครับผมถ้าเราทำภารกิจส่งช้างส่ง มังกรส่งวาฬไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้95รูบี้และ ไปถึง150เลยนะครับผม แล้ว ยังไง นี่ก็คือดราก้อนนะครับมังกรที่เราต้องไปส่งของนะครับแล้ว มันได้ครั้งละรอบใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองก่อน เค้กได้ยัง ไม่ได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวเกมนี้ไปเลยนะครับเกมนี้เป็นเกม มาใหม่จาก Garena นะครับเพิ่งเปิดมายังไม่ได้ถึง1อาทิตย์นะครับผมซึ่งเกมสนุกมากนะครับเป็นเกมแนวทำฟาร์ม นะครับแล้วก็ตกแต่งฟาร์มของเรานะครับแล้วก็จะมีพวกเนื้อเรื่องนะครับผม อันนี้ฟาร์มผมก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ แต่ตรงนี้มัน ว่างๆหน่อยนะครับว่าจะทำเป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มแกะนะครับผม โอเคมาที่ต่อไปครับก็คือเหมืองนี่ก็ต้องก็เหมือนพวก ฟาร์มไปหาฟาร์มเหมืองนะครับผมก็เหมือนเกมอื่นๆนะครับแล้วก็ฟาร์มแล้วได้ของมาได้พวกค้อนพวกขวานมาแล้วก็มาปลดล็อกพื้นที่ครับแถวนี้ ใช้เงินใช้ค้อนใช้ขวานนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะเลยนะครับผมเงินในเกมนะ มันใช้เงินเยอะนะครับแล้ว คลิปหน้าผมจะมาบอกเทคนิคหาเงินนะครับไวๆนะครับ นี่ส่งได้แล้ว1ตัวกดไปเลยได้ทั้งเงิน ทั้งเลเวลแล้วก็เลื่อยนะครับ ได้นะ มีภารกิจทุกวันนะ ผมขอรับของก่อน โอเคนะครับ นี่ก็คือกิลนะครับผมซึ่ง เป็นกิลไม่ใช่กิลของผมนะ กิลที่ผมเข้ามานะครับซึ่งเป็นกิลที่เข้ามาต้องเปลี่ยนชื่อเป็นดีจุดนำหน้านะครับผม สำหรับตอนนี้น่าจะเหลือคนเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะเต็มแล้ว นี่ไงเพิ่มมาเรื่อยๆเลย ครั้งละ1เพชรแน่เลยเนี่ย มันให้เก็บใช่ไหม150 95อ๋อ นี่น่าจะได้ปีแน่เลยตรงแถวๆเนี่ย แล้วตรงหมูมันก็จะ ต้องเติมถึงได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีนะครับผม เกมนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างให้นะครับผม